สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ก็มาถึงวิธีการเก็บปลีกล้วยนะครับ จากที่เราปลูกกล้วยน้ำว้ามาก็ประมาณ แปด เดือนนะครับ ถึง เก้า เดือน มันก็เริ่มจะออกปลีแล้วนะครับ นี่นะครับ พอออกปลี เราจะเห็นว่าไอ้กล้วยล่างสุดเนี่ยครับ มันโตไม่ได้ขนาดแล้วนะครับ เขาเรียกว่าหวีตีนเต่านะครับ เราก็จะตัดใต้หวีตีนเต่านะครับ เราก็กำรอบหวีสุดท้ายเนี่ยประมาณหนึ่งกำมือนะครับ เราก็ตัดเลยนะครับ เนี่ยดูนะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่เติบโตแล้วนะครับ เนี่ยครับ หวีตีนเต่านะครับ เขาเรียก ทีนี้เราก็กำ กำหวีสุดท้ายเลยนะครับ ตัดใต้ข้อมือเนี่ยครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะครับ นี่ครับ จากนี้เราก็เอาไปทำอาหารได้นะครับเนี่ย ระวังยางหน่อยนะครับ เกษตรมือใหม่ จากนั้นเราก็หาถุงมาห่อนะครับ ผมใช้ถุงขยะนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะไปเอาถุงที่ไหนนะครับ ตามมีตามได้นะครับ จุดประสงค์หลักก็กันฝนกันน้ำค้างนะครับ นับไปจากตัดปลีแล้วประมาณ เจ็ดสิบ วันนะครับ ก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วันนี้เราก็จะเก็บเกี่ยวกล้วยนะครับ ก่อนระยะสุก คือเราสังเกตมันจะไม่มีเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Google นะครับ อันนี้เป็นเกษตรมือใหม่นะครับ ไม่เคยทำเกษตรมาก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับ มีผลผลิตอะไรก็จะนำมาเสนอเรื่อยๆนะครับ คือมันเป็นการป้องกันพวกน้ำค้างด้วยนะครับ การห่ออย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆก็ลองหาถุงใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้พอดีเกิน ข้างล่างก็จะมีอากาศถ่ายเทได้นะครับ เราไม่ต้องปิดตายนะครับ ให้เขาหายใจได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศร่มรื่นสวนนะครับ อันนี้สวนนี้ก็อยู่มาได้ปีกว่าๆแล้วนะครับ พอมาถึงก็เริ่มปลูกกล้วยเลยนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมเอาไม้มาค้ำนะครับ เพราะว่าจากนี้ไป เจ็ดสิบ วันเนี่ย เขาจะมีน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ จะทำให้กิ่งหักได้นะครับ หรือลมพัดมาก็จะโอนเอ็น เราหาไม้ไผ่มากากบาทไว้นะครับ แล้วก็ค้ำไปที่ต้นกล้วยนะครับ เพื่อช่วยพยุงเขาไว้นะครับ ครับ วันนี้ก็แบ่งปันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ